สวัสดีค่ะ มาพบกับครูทรายอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบ เรามาทบทวนความหมายของรากที่2กันก่อนนะคะ บทนิยามให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆ หรือ 0 รากที่2ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองและได้เท่ากับ a เช่น รากที่2ของ 36 คือ 6 และลบ 6 เนื่องจากว่าถ้าเราเอา 6 ไปยกกำลังสองมันจะมีค่าเท่ากับ 36 และถ้าเอาลบ 6 ไปยกกำลังสองมันก็จะมีค่าเท่ากับ 36 ดังนั้น 6 และลบ 6 เป็นรากที่2ของ 6 ซึ่งในวันนี้เราจะมาหารากที่2ของจำนวนจริงบวกใดๆ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหารากที่2ของ 36 เราจะใช้การตั้งหารสั้นเพื่อหาตัวประกอบของ 36 ก่อนนะคะ แม่ 2 หาร 36 ได้ไหมคะ แม่ 2 มีไม่ถึง 36 แต่ครูจะทดให้ดูนะคะ เราจะใช้แม่ 2 ในการหาเลย เริ่มจากหลัก 10 ก่อน 2 อะไรได้ 3 2 1 เป็น 2 เอาด้วยข้างบน แล้วเอาเป็นหลัก 10 ของตัวถัดไป 2 อะไรได้ 16 เห็นไหมคะ เลข 1 ที่ทดไว้จะเป็นหลัก 10 ของตัวถัดไป 2 อะไรได้ 16 2 8 16 นั่นก็คือ2คูณ18 ได้ 36 18 2 ยังหารได้อยู่ไหมคะ ได้ 2 อะไรได้ 18 2 9 18 ต่อไปใช้แม่ 3 นะคะ 3 อะไรได้ 9 3 3 9 ก็จะมีเลข 2 เลข 2 เลข 3 และเลข 3 ที่เป็นตัวประกอบและนำมาคูณกันได้ 36 เนื่องจาก 36 ประกอบไปด้วยเลข 2 คูณกัน 2 ตัว และเลข 3 คูณกัน 2 ตัว ทีนี้เราจะต้องมาจัดให้มันเป็นกลุ่ม 2 กลุ่มเท่าๆกัน ซึ่งถ้าแบ่งครึ่งเลย มันก็จะไม่เท่ากัน กลุ่มนี้คูณกันได้ 4 แต่อีกกลุ่มคูณกันได้ 9 ดังนั้นแต่ละกลุ่มจะต้องประกอบไปด้วยเลข 2 และเลข 3 อีกกลุ่มก็จะมีเลข 2 กับเลข 3 เหมือนกัน กลุ่มแรก 2คูณ3ได้ 6 คูณกับอีกกลุ่ม 2คูณ3ก็ได้ 6 เหมือนกัน นั่นก็คือ 6 คูณกัน 2 ตัวเป็น 6 ยกกำลัง 2 เนื่องจากค่ารากมี 2 ค่า ดังนั้นคำตอบจะมีคำตอบนั่นก็คือ 36 เท่ากับ ลบ 6 ยกกำลังสอง นั่นเอง คำตอบที่เราหามาจะเป็นคำตอบที่เป็นบวก แต่เราก็ต้องทราบว่าอีกคำตอบที่เป็นลบ นั่นก็คือ ลบ 6 ยกกำลังสองก็ได้ 36 เหมือนกัน ดังนั้นรากที่2ของ 36 คือ 6 และลบ 6 นั่นเอง ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะคะ จงหารากที่2ของ 484 ก่อนอื่นเราต้องตั้งหารสั้นก่อน เพื่อดูว่าตัวประกอบที่คูณกันได้ 484 มีจำนวนใดบ้าง แม่2หารได้ไหมคะ ได้ เราจะหารไปเรื่อยๆทีละตัวจากซ้ายไปขวานะคะ 2 อะไรได้ 4 2 2 4 2 อะไรได้ 8 2 4 8 2 อะไรได้ 4 2 2 4 นั่นก็คือ2คูณ242 ได้ 484 นั่นเอง ต่อไปแม่2ยังหารได้อยู่ไหมคะ ได้ 2 อะไรได้ 2 2 1 2 อะไรได้ 4 2 2 2 อะไรได้ 2 2 1 เสร็จทีนี้ 121 มีจำนวนใดได้ 121 คุ้นๆไหมคะ นั่นก็คือ 11 คูณ 11 นั่นเอง เนื่องจาก 484 มีค่าเท่ากับ 2 คูณกัน 2 ตัว และมี 11 คูณกัน 2 ตัว ต่อไปเราจะต้องจัดกลุ่มให้เป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน เพื่อหาว่า จำนวน 2 จำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้ 484 คืออะไร กลุ่มแรกก็จะมี 2 กับ 11 กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็น 2 กับ 11 ทั้ง 2 กลุ่มมีค่าเท่ากัน 2 คูณ 11 ได้ 22 อีกกลุ่ม 2 คูณ 11 ก็ได้ 22 ดังนั้น 22 คูณ 22 เป็น 484 ก็จะมีค่าเท่ากับ 22 ยกกำลังสองนั่นเอง และนี่เป็นค่ารากที่เป็นค่าบวก ดังนั้นจะมีคำตอบที่เป็นค่าลบอีกคำตอบนั่นก็คือ 484 มีค่าเท่ากับลบ 22 ยกกำลังสองนั่นเอง ดังนั้นค่ารากที่2ของ 484 คือ 22 และลบ 22 เพราะ 22 ยกกำลังสองก็ได้ 484 ลบ 22 ยกกำลังสองก็ได้ 484 การหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบ ดูเหมือนจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอน แต่นักเรียนอย่าลืมว่าถ้าเป็นการสอบโดยทั่วไป นักเรียนจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขในห้องสอบ ดังนั้นวิธีการหารากที่2โดยการแยกตัวประกอบ จะเป็นวิธีที่ช่วยในกรณีที่นักเรียนนึกไม่ออกว่าจำนวนใด ยกกำลังสองแล้วได้ค่าที่นักเรียนต้องการหา โดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเลขมากๆ เห็นไหมคะว่า 484 ต่อให้นักเรียนท่องสูตรคูณได้ถึงแม่ 25 มันก็จะไม่มีจำนวนที่คูณกัน 2 ตัวแล้วได้ 484 หรือถ้านักเรียนจะค่อยๆจับคูณกันไปเรื่อยๆจนถึง 484 นั่นยิ่งเป็นวิธีการที่เสียเวลา แต่ถ้านักเรียนใช้วิธีการนี้โดยการหารสั้นแค่แป๊บเดียว แล้วก็จะรู้ว่าตัวประกอบที่คูณกันได้ 484 มีอะไรบ้าง แล้วก็จัดเป็นกลุ่ม 2 กลุ่มที่เท่ากัน จากนั้นเราก็จะได้จำนวน 2 จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 484 เห็นไหมคะ ต่อให้ไม่มีเครื่องคิดเลข เราก็สามารถหาค่ารากที่ 2 ของจำนวนมากๆได้ โดยการแยกตัวประกอบนั่นเอง ตัวอย่างที่ 3 จงหาค่ารากที่ 2 ของ 1,296 ถ้านักเรียนตั้งหารสั้น แล้วค่อยๆหารไปเรื่อยๆ นักเรียนจะเห็นว่ามีเลข 2 ทั้งหมด 4 ตัว เลข 3 ทั้งหมด 3 ตัว ที่คูณกันได้ 1,296 แต่ถ้านักเรียนสามารถท่องแม่สูตรคูณแม่มากๆได้ นักเรียนก็ใช้แม่ 4 หรือแม่ 6 หรือแม่ 9 ได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าแม่ 4 หารลงตัวเราก็ใช้แม่ 4 ได้เลย 4 อะไรได้ 1 ไม่มี เราก็ขยับไปดู 2 ตำแหน่ง 4 อะไรได้ 12 4 3 12 4 อะไรได้ 9 ใกล้เคียงคือ 4 2 8 ลบกันเหลือ 1 เอาตัวทดไว้เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 4 อะไรได้ 16 4 4 16 แสดงว่า 4 คูณ 324 ได้ 1,296 ใช้แม่ 4 ต่อได้ไหมคะ 4 อะไรได้ 3 ไม่มี เราก็ดู 2 ตำแหน่ง 4 อะไรได้ 32 4 8 32 4 อะไรได้ 4 4 1 81 ล่ะคะ เราก็ใช้แม่ใหญ่ไปได้เลย นั่นก็คือ 9 คูณ 9 ได้ 81 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะ 2 คู่นี้คูณกันได้ 4 2 คู่นี้คูณกันได้ 4 3 คู่นี้คูณกันได้ 9 และคู่นี้ก็คูณกันได้ 9 เนื่องจาก 1,296 เท่ากับ 4 คูณกัน 2 ตัว และมี 9 คูณกัน 2 ตัว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะจัดให้เป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน กลุ่มแรกมี 4 กับ 9 และอีกกลุ่มก็จะมี 4 กับ 9 เหมือนกัน ซึ่งการดำเนินการก็จะเป็นการคูณเหมือนเดิมนะคะ กลุ่มแรก 4 กับ 9 คูณกันก็จะได้ 36 กลุ่มที่ 2 ก็เช่นกันได้ 36 ดังนั้นก็จะเป็น 36 ยกกำลัง 2 ซึ่ง 36 ก็จะเป็นค่ารากที่เป็นค่าบวก และก็จะมีอีกค่าที่เป็นค่าลบนั่นก็คือลบ 36 ก็ยกกำลัง 2 แล้วได้ 1,296 ดังนั้น รากที่ 2 ของ 1,296 คือ 36 และลบ 36 ตัวอย่างที่ 4 จะเป็นการหาค่าของ square root โดยการแยกตัวประกอบนะคะ การหาค่าของ square root นั้นคำตอบจะมีอยู่คำตอบเดียว และจะสังเกตเห็นว่าค่าลบอยู่ข้างนอก แสดงว่าคำตอบนั้นจะต้องติดลบ เราจะใช้การหารสั้นเพื่อหาตัวประกอบของ 441 แม่ 2 ไม่ได้นะคะ ก็จะใช้แม่ 3 3 อะไรได้ 4 3 1 เป็น 3 ลบกันเหลือ 1 ทดเป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป ก็คือ 14 เนาะ 3 อะไรได้ 14 ไม่มีใกล้เคียงคือ 3 4 12 14 ลบ 12 เหลือ 2 ก็ใช้เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 3 อะไรได้ 21 3 7 21 ต่อไป 3 อะไรได้ 14 ใกล้เคียงคือ 3 4 12 14 ลบ 12 เหลือ 2 ใช้เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 3 อะไรได้ 27 3 9 27 ทีนี้เลขคูณนะคะ 49 ก็คือ 7 คูณ 7 นั่นเอง เนื่องจาก 441 ประกอบไปด้วย 3 คูณกัน 2 ตัว และ 7 คูณกัน 2 ตัว ต่อไปเราก็จะจัดเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะมี 3 กับ 7 อีกกลุ่มก็จะมีเลข 3 กับ 7 ดังนั้นแสดงว่า 21 คูณ 21 ได้ 441 ก็จะเท่ากับ 21 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ก็จะได้ว่าลบ square root 441 มีค่าเท่ากับลบ square root 21 ยกกำลัง 2 square root ก็จะตัดกับเลขชี้กำลัง 2 ก็จะเหลือลบ 21 นั่นเอง ดังนั้นลบ square root 441 เท่ากับลบ 21 ถ้าเป็นการหาค่าของ square root คำตอบก็จะมีคำตอบเดียวเลยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมสังเกตว่าถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าของ square root คำตอบก็จะติดลบ ตัวอย่างที่ 5 จงหาค่าของ square root 256 ส่วน 3025 โดยการแยกตัวประกอบ เนื่องจากเลขค่อนข้างเยอะครูก็จะใช้แม่ 4 เลยนะคะ 4 อะไรได้ 25 ใกล้เคียงก็คือ 4 6 24 ลบกันแล้วเหลือ 1 ก็จะใช้เป็นเลขหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 4 อะไรได้ 16 4 4 16 แสดงว่า 4 คูณ 64 ได้ 256 ต่อไปใช้แม่ 4 ต่อนะคะ 4 อะไรได้ 6 ใกล้เคียงคือ 4 1 เป็น 4 ลบกันเหลือ 2 ก็จะเป็น 24 4 อะไรได้ 24 4 6 24 4อะไรได้ 16 4 4 16 อีกจำนวนที่เราจะต้องตั้งหารก็คือ 3,025 ครูเห็นเลข 5 อยู่ข้างหลังครูก็จะลองใช้แม่ 5 เลยนะคะ 5 อะไรได้ 3 ไม่มีก็ขยับเป็น 2 ตำแหน่ง 5 อะไรได้ 30 5 6 30 ต่อไป 5 อะไรได้ 2 ถ้าไม่มีเราจะต้องเติม 0 ไว้ด้วยนะคะ แล้วค่อยเอาเลข 2 เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 5 อะไรได้ 25 5 5 25 ทีนี้ครูเห็นเลข 5 อีกครูก็จะใช้แม่ 5 หารต่อ 5 อะไรได้ 6 ใกล้เคียงคือ 5 1 เป็น 5 ลบกันเหลือ 1 ใช้เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 5 อะไรได้ 10 5 2 10 5 อะไรได้ 5 5 1 เป็น 5 เลขคุ้นๆไหมคะ นั่นก็คือ 11 คูณ 11 ได้ 121 เนื่องจาก 256 ก็คือมี 4 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว และตัวส่วนก็คือ 3,025 เนี่ย มี 5 2 ตัวและ 11 2 ตัวที่คูณกัน ตัวเศษเราก็จะจัดเป็น 2 กลุ่ม ตัวส่วนเราก็จะจัดเป็น 2 กลุ่ม เศษก็จะเป็น 4 คูณ 4 ส่วนตัวส่วนก็จะเป็น 5 คูณกับ 11 จะเห็นว่าทั้งเศษและส่วนก็จะมี 2 กลุ่มนะคะ และทั้ง 2 กลุ่มจะต้องเท่ากัน เมื่อเท่ากันแล้วเราก็จับคูณกันเลย 4 คูณ 4 ได้ 16 ส่วน 5 คูณ 11 เป็น 55 อันนี้กลุ่มแรกนะคะ ครูก็จะเขียนแยกกันไว้เลย คูณ อีกกลุ่ม 4 คูณ 4 เป็น 16 ส่วน 5 คูณ 11 เป็น 55 เป็นอีกกลุ่ม
ก็จะได้ square root 16 ส่วน 55 ทั้งหมดยกกำลังสอง square root ก็จะตัดกับเลขชี้กำลังสอง ดังนั้น square root 256 ส่วน 3025 เท่ากับ 16 ส่วน 55
ตัวอย่างที่ 6 จงหาค่าของ square root 0.0144 โดยการแยกตัวประกอบ ครูก็จะนำเฉพาะที่เป็นตัวเลขมาตั้งหารสั้นเพื่อหาตัวประกอบนะคะ ก็จะใช้แม่ 4 เลย 4 อะไรได้ 14 ใกล้เคียงคือ 4 3 12 ลบกันเหลือ 2 แล้วก็ใช้เป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 4 อะไรได้ 24 4 6 24 4 อะไรได้ 36 4 9 36 แล้วก็ 3 คูณ 3 ได้ 9 นั่นเอง เนื่องจากถ้าเป็นตัวเลข 144 ก็จะประกอบไปด้วยเลข 4 คูณกัน 2 ตัว เลข 3 2 ตัว แต่โจทย์ของเรานั้นเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง แสดงว่ามาจากทศนิยม 2 ตำแหน่งคูณกัน
แล้วเราก็คูณทศนิยม 2 ตำแหน่งนี้เพิ่มเข้าไป เพื่อให้มันเท่ากับอีกข้างที่เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งคูณ 2 ตำแหน่งได้ 4 ตำแหน่ง ซึ่งเลข 1 ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะไม่ส่งผลอะไรต่อตัวเลข เพราะ 1 คูณจำนวนใดก็จะได้จำนวนนั้นเหมือนเดิม ต่อไปเราก็จะจัดเป็น 2 กลุ่มที่มีค่าเท่าๆกัน กลุ่มแรกก็จะมีเลข 4 เลข 3 และ 0.01 เช่นเดียวกัน กลุ่มที่ 2 ก็จะมีเลข 4 เลข 3 และเลข 0.01 เนื่องจากในการคูณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็จะเขียนคำตอบที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งไว้รอนะคะ ใส่จุด แล้วก็เว้นไว้ 2 ตำแหน่ง จากนั้นก็ตัวเลขไปคูณกัน มี 4 คูณ 3 ได้ 12 12 คูณเลข 1 ตัวนี้ก็จะเป็น 12 เหมือนเดิม เราก็จะเขียน 12 ชิดขวาไว้ก่อน ตรงไหนที่ว่างเราก็เติม 0 ดังนั้นกลุ่มแรกก็จะคูณกันได้ 0.12 เช่นเดียวกัน อีกกลุ่มก็จะคูณกันได้ 0.12 นั่นเอง ก็จะเท่ากับ 0.12 ยกกำลังสอง square root ก็จะตัดกับเลขชี้กำลังสอง ดังนั้น square root 0.0144 ก็จะเท่ากับ 0.12 การถอด square root เราจะต้องหาว่าจำนวนใดที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับเลขที่อยู่ใน root ซึ่ง 0.12 ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 0.0144 ถ้าเราพิจารณาแค่ตัวเลขนั่นก็คือ 12 ยกกำลังสองมันได้ 144 และตรงนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง คำตอบก็จะเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งนั่นเอง ตัวอย่างที่ 7 จงหาค่าของลบ square root 0.3969 โดยการแยกตัวประกอบ ซึ่งต้องระวังตอนตอบนะคะ หาตัวเลขออกมาได้แล้วอย่าลืมว่าถ้าโจทย์แบบนี้คำตอบจะต้องติดลบ เราก็จะเอาเฉพาะตัวเลขไปตั้งหารสั้นก่อน ใช้แม่ 3 ในการหา 3 1 เป็น 3 3 3 9 3 2 6 3 3 9 ใช้แม่ 3 ต่อนะคะ 3 อะไรได้ 13 ใกล้เคียงก็คือ 3 4 12 ลบกันเหลือ 1 ก็จะเป็นหลัก 10 ของจำนวนถัดไป 3 อะไรได้ 12 3 4 12 3 อะไรได้ 3 3 1 เป็น 3 ใช้แม่ 3 ต่อนะคะ 3 อะไรได้ 4 ใกล้เคียงคือ 3 1 เป็น 3 ลบกันเหลือ 1 3 อะไรได้ 14 ใกล้เคียงคือ 3 4 12 ลบกันเหลือ 2 ต่อไป 3 อะไรได้ 21 3 7 21 แม่ 3 ยังได้อยู่ไหมคะ ลองดูนะคะ 3 3 อะไรได้ 14 3 4 12 ลบกันเหลือ 2 3 อะไรได้ 27 3 9 27 เลขคุ้นไหมคะ นั่นก็คือ7คูณ7ได้ 49 ทีนี้ก็อย่าลืมว่าโจทย์ของนักเรียนเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง แสดงว่าต้องมาจากทศนิยม 2 ตำแหน่งคูณกัน เราก็จะใช้ 0.01 ซึ่งเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง คูณกับ 0.01 ซึ่งก็เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะเราจะต้องจัดเป็น 2 กลุ่ม เราจึงสร้างทศนิยม 2 ตำแหน่งขึ้นมา 2 อัน กลุ่มแรกก็จะมี 3 2 ตัว เลข 7 1 ตัว และ 0.01 กลุ่มที่ 2 ก็จะมี 3 2 ตัว เลข 7 1 ตัว แล้วก็ 0.01 อย่าลืมว่ามีลบอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ละกลุ่มมีทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็จะใส่คำตอบที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งไว้รอนะคะ แล้วก็ตัวเลขไปคูณกัน 3คูณ3ได้ 9 9คูณ7เป็น 63 ก็จะใส่ 63 ชิดขวาไปก่อน ถ้ามีตำแหน่งที่ว่างเราก็จะเติม 0 และอีกกลุ่มก็จะได้เท่ากันนั่นก็คือ 0.63 ก็จะมีค่าเท่ากับลบ square root 0.63 ยกกำลังสอง จากนั้น square root ก็จะตัดกับเลขชี้กำลังสอง ดังนั้นลบ square root 0.3969 เท่ากับลบ 0.63 นั่นเอง เพราะเนื่องจากโจทย์ติดลบนะคะ สังเกตว่าคำตอบก็จะติดลบ แต่ถ้าเป็นการหาค่ารากที่ 2 ของจำนวนจริงบวกหรือ 0 นักเรียนก็อย่าลืมว่าถ้าเป็นการหารากจะต้องมีราก 2 ราก รากหนึ่งเป็นบวก และอีกค่ารากจะต้องเป็นลบ พอได้ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูทรายต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ